หลายต่อหลายครั้งค่ะเวลาที่ให้นึกถึงคนต้นแบบในเรื่องของทักษะการนำเสนอ เราก็มักจะนึกถึงนักพูดที่เป็นชาวต่างชาติ ทำไมอ่ะ คนไทยพูดไม่เก่งหรอ คนไทยพูดเก่งๆ การนำเสนอดีๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าต้นแบบของการนำเสนอเราสามารถเรียนรู้จากคนไทยได้เยอะแยะเลย นี่คือการนำเสนอของคนไทยที่ได้ใจจีน่ามากเลยค่ะ
พอลูกร้องก็จะไป
คนที่หนึ่งคุณศุบุญเลี้ยงค่ะ
อุ้มลูกแล้วก็
จีน่ารู้สึกว่าคุณศุบุญเลี้ยงอ่ะสามารถเป็นต้นแบบในเรื่องของการพูดที่เป็นธรรมชาติ การใส่อารมณ์ขันเข้าไปหรือว่า sense of humor เข้าไปแบบเนียนๆนะคะ เราจะสัมผัสได้ว่ามุกของพี่ศุบุญเลี้ยงเนี่ยจะเป็นมุกที่เราไม่ได้ถึงขั้นขำมากแบบเก้าอี้หักเลยนะคะ
เพื่อนคนหนึ่งอยากเป็นพยาบาล ผมก็เลยบอกว่า เออ ถ้ามะลิเป็นพยาบาล ผมเป็นแผลให้ก็ได้ <laughs> ครูก็บอกแผลไม่ใช่อาชีพ ผมก็เลยคิดว่าเอาละจะมีอาชีพอะไรก็ตาม อยากมีพยาบาลเป็นของตัวเองสักคนหนึ่ง
แต่สังเกตว่ามุกของเขาเนี่ยจะเป็นมุกที่ทำให้เรามียิ้มอ่อนๆได้อะค่ะ การประยุกต์ใช้ก็คือถ้าเราอยากให้คนเปิดใจในการนำเสนอของเราอะค่ะ ถ้าสามารถทำให้คนขำได้ สามารถทำให้คนมีรอยยิ้มอ่อนๆได้ เมื่อเขาเปิดปาก เขาก็จะเปิดใจค่ะ ส่วนประเด็นที่จีน่าชอบที่สุดเลยนะคะ ใน talk ของคุณศุบุญเลี้ยงครั้งนี้ก็คือไอเดียในการเลือก topic หรือเลือกหัวข้อมาค่ะ รู้สึกว่าเป็นการเลือกหัวข้อที่ไม่มีใครมาพูดแทนคุณศุบุญเลี้ยงได้เลย พอเขาเลือก topic คือพูดกับเรื่องของเพลงอิ่มอุ่น คือเพลงที่เขาแต่งขึ้นมา ถามว่าต่อให้มีคนทักษะการพูดดีเลิศแค่ไหนมาพูดแทนเขาได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ talk นี้ต้องเป็นพี่ศุบุญเลี้ยงเท่านั้น เราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ก็คือว่าเวลาที่มีคนเชิญเราไปพูดที่ไหนอะค่ะ นึกไม่ออกว่าจะพูดหัวข้ออะไรอะ ลองนึกถึงหัวข้อที่คนอื่นพูดแทนเราไม่ได้อะค่ะ เป็นหัวข้อที่ต้องเป็นเราเท่านั้นที่ขึ้นพูด การพูดครั้งนั้นจะเป็นการพูดที่มีคุณค่ามาก เพราะไม่มีใครมาแทนเราได้เลยค่ะ ท่านถัดไปค่ะ พี่เต๋อนวพลค่ะ ผู้กำกับภาพยนตร์สุดคูลของเราเนาะ สิ่งที่ชอบใน talk ของพี่เต๋อนะคะ คิดว่าพี่เต๋อเนี่ยสามารถเป็นไอดอลให้กับเราได้ในเรื่องของการ show not tell คือลองไปดู talk ของพี่เต๋อนะคะ แล้วจะสัมผัสได้ว่าเขาจะไม่ใช้เป็นการบอก ไม่ใช้เป็นการเลคเชอร์แต่เป็นการโชว์ให้ดูเลยค่ะ เขาเปิดการนำเสนอโดยการที่โชว์เป็นภาพ แล้วถามผู้ฟังว่าภาพนี้เป็นสถานที่อะไร คนฟังตอบ แล้วคุณคิดว่าภาพนี้เป็นสถานที่อะไร คุณคิดว่าภาพนี้เป็นสถานที่อะไร
ไม่ได้เปิดรูปผิดนะครับ
แล้วสุดท้ายเขาก็มาบอกว่าภาพนิ่งที่คุณเห็นเนี่ย มันเป็นอะไรที่บิดเบือนได้มากที่สุดแล้วอะ
จริงๆภาพนิ่งเป็นสื่อบันทึกที่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันอ่อนแอมากแล้วมันแบบใจง่ายมาก
เราจะรู้ได้ยังไงว่าภาพที่เราเห็นมันเป็นความจริงจริงๆอะ รู้สึกว่าเขาโชว์ได้ดีมาก คือโชว์ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าโชว์ภาพนะ แต่เขาสื่อสารโดยการแสดงให้เห็นน่ะ สื่อสารโดยการที่แบบ ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากว่าสิ่งที่มันเป็น abstract ที่พี่เขาจะสื่อสารเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่จีน่ารู้สึกว่าเป็นช่วงที่สุ่มเสี่ยงมากที่สุด แต่พี่เขาก็ take risk ก็คือเขาลองกล้าเสี่ยง เขาเหมือนกับอยากได้ส่วนร่วมกับผู้ฟังอะค่ะ เขาก็จะแบบเอากล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายช็อตบางช็อตอะค่ะให้ดูอะแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยถ้าเขาใช้ช็อตนี้แคปชั่นแบบนี้จะรู้สึกยังไง
มา TED คนเดียวเหงาจุง
ถ้าเขาลองบิดไปสักนิดนึงแล้วเปลี่ยนแคปชั่นใหม่ อารมณ์คนจะเปลี่ยนยังไง
มา TED สองคนไม่เหงาจุง แฮชแท็ก TEDx เธอ
หรือแม้กระทั่งเขาลองใช้กล้องและดนตรีขึ้น
สมมุติผมอยากให้คนนี้เขารู้สึกเศร้า ผมก็ทำอย่างนี้ครับ เพลงขึ้นครับ อ้าว ไม่ได้ฟัง TED แล้วเนี่ย
ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนเลย อันนี้คือเขาไม่ต้องมาบอกหรือมาเลคเชอร์เราเลยอะแต่เราจะสัมผัสได้ สัมผัสถึงอารมณ์นั้นได้ว่าสิ่งที่เขาจะสื่อสารน่ะคืออะไรอะค่ะ ชอบมาก วิธีประยุกต์ใช้ค่ะ show not tell ยกตัวอย่างเรื่องที่เห็นชัดมากๆเลยนะคะ สมมุติเราต้องการไปเสนองานแล้วบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้ง่ายมากเลยนะคะ เราไปใช้การบอกหรือ tell เอาอะค่ะ ก็คือจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยนะคะ ทำเพียงเปิดฝาแล้วก็ตึ๊ดๆๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรา show not tell ก็คือเอาตัวอย่างมาเลยค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ได้ง่ายยังไงเปิดยังไงอะไรยังไง ให้คนเห็นเลยค่ะ แล้วก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์ของความง่ายของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้น อานุภาพของ show not tell ค่ะ คนสุดท้าย finale ค่ะ สาเหตุที่จีน่าให้ท่านนี้เป็นคนที่จะมาปิดท้าย สาม การนำเสนอที่จีน่าประทับใจ เพราะว่าประทับใจมากค่ะ คือเป็นที่สุดของการนำเสนอแล้วอะค่ะ คนอะไรไม่ต้องพูดสักคำเลย แต่ได้ใจผู้ฟังไปเต็มๆเขาใช้สไลด์ทั้งหมดเลยนะคะ ในการนำเสนอและไม่ปริปากสักคำเดียวประมาณ เจ็ด นาทีด้วยกัน แต่ทำให้ผู้ฟังติดตามไปตลอดทาง และเมื่อถึงสไลด์สุดท้าย เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกอยากยืนขึ้น และก็ปรบมือให้กับนักนำเสนอท่านนี้เลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่ประยุกต์ใช้สำหรับใน talk นี้ค่ะ เป็น talk ที่ใช้สไลด์ล้วนๆเลย แต่เป็นการใช้สไลด์ที่ทำให้เรารู้สึกเราอยากติดตามตลอด แสดงว่าแต่ละคำได้ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะ ลองกลับไปดูสไลด์ของเราค่ะ ทุกคำที่ใส่ลงไปในสไลด์เป็น must have หรือจำเป็นต้องมีทุกคำหรือเปล่า คุณทรงกลดเป็นตัวอย่างที่ทำให้รู้ว่าการนำเสนอที่ดีๆ ไม่ใช่เป็นการใส่อะไรเข้ามา แต่การนำเสนอที่จะทำให้คนติดตามเราคือการคัดเลือกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ จากการนำเสนอทั้งสามตัวอย่างนะคะ จีน่าถือว่าเราสามารถนำมาเป็นต้นแบบเป็นต้นฉบับในการพัฒนาทักษะการพูดของเราได้เลยนะคะ จริงๆแล้วอะทักษะการพูดและการนำเสนออะไม่ใช่อะไรที่ตายตัวเลย เพียงแต่เราต้องรู้จักตัวเอง รู้จักจุดแข็งของตัวเอง ใครมีความฮาเอาความฮามาใช้ ใครมีความคิดสร้างสรรค์เยอะๆก็ปล่อยของออกมาบนเวที ใครที่มีจุดแข็งแม้กระทั่งการเป็นนักเขียน ก็เอาทักษะการเขียนนี่แหละมานำเสนอให้คนดู การนำเสนอคือการรู้จักตัวเอง รู้จักจุดแข็งและกล้าที่จะออกมานำเสนอในแบบฉบับของตัวเอง และถ้าเราอยากนำเสนอให้คนตกหลุมรัก เราต้องรักในสิ่งที่เราเป็นก่อนค่ะ จีน่าเข้าใจนะคะว่ามีหลาย channel ที่ให้คุณเนี่ยได้เลือกว่าจะกด subscribe ที่ไหนค่ะ แต่จีน่าสัญญาค่ะ ว่าจีน่าจะทำคลิปดีๆมาเพื่อให้คุ้มค่ากับการที่คุณกด subscribe ให้กับช่องนี้ค่ะ